กันที่ละครแอคชั่นคอมเมดี้ของผู้จัดพี่หน่องอรุโนชานะคะกับเรื่องร้ายรักพยัคฆ์กังฟูค่ะ
แล้วก็ ค่ะ
ฉากนี้ยกกองถ่ายไปทำที่สตูดิโอมนตรีนะคะ ทีมงานก็ปิดสตูดิโอเลยนะคะ เนรมิตฉากให้กลายเป็นตลาดจีนนะคะสายฝน
ค่ะ
โดยเป็นฉากในจินตนาการของหนุ่มฟิล์มรัฐภูมิค่ะ ที่เจ้าตัวคิดว่าตัวเองเป็นวีรบุรุษต่อสู้กับเหล่าผู้ร้าย แล้วก็ต้องโหนสลิงหมุนตัวลงมาอยู่หลายตลบนะคะช่วงเช้านี่เห็นบอกว่าฟิล์มนี่ พลาดทำตัวเองเจ็บขา แต่ก็สู้ไม่ถอยนะคะ บอกว่ายากแต่ว่าสนุกและเพราะว่าชอบเรื่องบู๊อยู่แล้วนะคะ นอกจากว่าจะรับมือกับคิวบู๊ตั้งแต่เช้าถึงดึกแล้วก็ต้องรับมือกับผู้กำกับอารมณ์ดีอย่างพี่ทรงธราธรด้วยที่แบบว่าด้นสดแบบไม่ยั้งแต่หนุ่มฟิล์มบอกว่าชอบ เพราะว่าทำให้เนื้อเรื่องดูเป็นธรรมชาติแล้วก็มีเสน่ห์ไปในตัว เพราะว่าพี่ทรงนี่ชอบแบบนี้นะคะสไตล์ของผู้กำกับคนนี้อยากให้นักแสดงเนี่ยปล่อยของออกมาเต็มที่เลย
อืมค่ะ
ยากมากครับ เพราะว่าเป็นฉากใหญ่มากเป็นฉากที่แบบว่าเอ่อตัวพระเอกเนี่ยเขาจินตนาการว่าเขาเป็นยอดจอมยุทธก็เลยแบบว่าต้องแบบแอคชั่นแบบเก่งมาก แล้วก็ใช้เอฟเฟกต์สลิงเยอะมากเป็นฉากที่ผมต้องเตะเก้าอี้เนี่ยใส่ตัวร้าย แต่พอดีตอนซ้อมเบา แต่ตอนจริงไม่รู้ไอ้แผ่นนั้นมันเป็นอะไรผมมันแข็งมากยิ่งเจ็บขาเลยเจ็บมาก เข้าไปเนี่ยแต่ละคนก็แบบโชว์ของปล่อยของกันแหลกเลย นอกเหนือจากบททั้งนั้น ก็นี่ก็จะเป็นจะเป็นเสน่ห์ของเรื่องนี้ที่คุณผู้ชมจะได้ชมกันแบบตลกตลก
ค่ะก็ยังมีฉากบู๊อีกหลายฉากเลยทีเดียวนะคะ เรียกว่ามีให้ชมกันตลอดทั้งเรื่อง ตอนนี้ก็ถ่ายทำไปกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ